เอามาหน้าห้องบอกค่ะ
เรียนหมดทำความเคารพ
นะ
สวัสดีค่ะคุณครู
เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเป็นแนวคิดการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เราเคยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันไหมคะ
ไม่ค่ะ
การแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันจะแบ่งออกเป็นสามเลื่อนสไลด์เลย แนวคิดการแก้ปัญหาจะมีอยู่สามลำดับก็คือเป็นการแนวคิดการทำงานแบบลำดับการแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำแล้วก็แบบเงื่อนไขทีนี้เรามาดูแนวคิดการทำงานแบบลำดับเลื่อนสไลด์เลยค่ะ การทำงานแบบลำดับก็คือเป็นการทำงานที่มีการกำหนดการเรียงอย่างเช่น เดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนออกมาเรียงขั้นตอนการมาโรงเรียน โดยเราจะใช้สัญลักษณ์การเขียนผังงาน เราต้องใช้สัญลักษณ์ไหนคะเด็กชายเฟิร์สออกมาติดข้างหน้าห้องซิทีนี้ เราต้องใช้ไหนก่อนอ่ะออกมาหยิบเอาเร็วๆอ่ะเลือกซิเราต้องใช้ไหนก่อน การทำงานแบบลำดับอ่ะหยิบเลือกเลยอ่ะแปะติดเลยทีนี้เอามาติดตรงนี้อ่ะแปะสูงๆ
โอ้
มาครูแปะให้
ข้อดูถูก
เออ อันนี้จะเป็นการทำงานแบบลำดับอ่ะคนต่อมาเธอจะส่งให้ใครออกมาทำ
หนู
อ่ะอ่ะไข่มุกออกมาสิ
ครูเขาที่เรียนหนูอ่ะ
อ่ะเด็กชายเฟิร์สเข้าไปนั่งที่ค่ะเร็วๆเดี๋ยวครูจะมีอะไรให้เล่น
ไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อ
อ่ะเราจะใช้ไหนต่อ เรามีเครื่องหมายเริ่มต้นในการเขียนผังงานแล้วอ่ะยังไงต่อมีคำว่ารับประทานอาหาร อาบน้ำแต่งตัว ไปโรงเรียนแล้วก็ตื่นนอนสิ้นสุดสิ้นสุดยังไง อันนี้ก็เอาไว้ใช้ตอนไหนคะ
ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้าย จะไปโรงเรียนยังไงยังไม่ตื่นนอนเลยต้องใช้คำไหนคะ
ตื่น
นอนเอามาติดต่อตรงนี้
อย่าพาเข้ามาไป
อ่ะไม้เอามาติดตรงนี้สินี่อ่ะจะให้ใครมาออกมาอีกทีนี้
เดี๋ยวอันนี้ค่ะ
อ่ะใครเลือกเลย
อย่าเข้า
อ่ะใครทีนี้อ่ะเลือกเลย มีรับประทานอาหารอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนตื่นนอนแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
อาบน้ำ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 
อาบน้ำอ่ะต่อมาจะส่งให้ใคร
เอาคนเก่าเลย
เอาเด็กหญิงแก้มค่ะ
อ่ะแก้มออกมาเร็ว
ไม่โกรธฉัน
ง่าย
อย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวครูให้เล่น
ผู้ขบวนอย่างรู้ก่อน
อันนี้รับประทานอาหารกลับไปโรงเรียนแล้วก็สิ้นสุด อาบน้ำแต่งตัวต้องอะไร
รับประทานอาหาร รับประทาน
รับประทานอาหาร แล้วก็อะไรไปโรงเรียนแล้วก็ใส่เครื่องหมายสิ้นสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นการเขียน การทำงานแบบลำดับก็คือเราต้องเรียงลำดับการเขียนทำงานต้องใช้ลูกศรทีนี้เชื่อมต่อ
การเขียน
เห็นไหมที่เราทำในกระดาษใบงานตั้งแต่เทอมที่แล้วจำได้ไหมคะ
จำได้ครับ
อันนี้ ทีนี้เรามาดูการทำงานแบบวนซ้ำก็คือการทำงานหรือกิจกรรมที่เป็นลักษณะวนซ้ำอย่างเช่นเราทานอาหารกลางวันเวลาตักอาหารใส่ปากเราต้องตักซ้ำๆจนกว่าตัวเองจะอิ่มใช่ไหมคะต้องตักกินข้าววนซ้ำทีนี้เรามาดูแนวทางการทำงานแบบเงื่อนไขอันสุดท้ายเดี๋ยวครูจะมีเกมให้เล่นให้ทุกคนช่วยกันทั้งห้องโอเคไหมคะ
ค่ะ โอเค
การทำงานแบบเงื่อนไขจะเป็นการทำงานหรือกิจกรรมที่เป็นเงื่อนไขโดยครูจะตั้งเงื่อนไขให้เดี๋ยวครูจะติดอันนี้ให้แล้วให้เราออกมาแก้ไขด้วยกันโอเคไหมคะ
เคค่ะเคค่ะ
จะติดพอไหมน่ะ
เกมสีกู สีส้ม คืออย่างไร เป็นวงใส่มาหาสีกัน
อ๋อ
กดได้อะ เออ คืออย่างไร
ดูเห็นไหมคะมันจะมีสีอยู่ทั้งหมดกี่สีบนกระดาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีกี่สี มีอยู่5สีทีนี้ครูจะตั้งเงื่อนไขก็คือให้เราลากจุด สีที่เหมือนกันให้ไปหากันทีนี้ห้ามลากอ อกจากขอบ เข้าใจไหมคะ แล้วก็ห้ามให้ชนกันสมมุติคุณครูลากอันนี้แล้วมาอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ห้ามชนกันก็คือต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหม ทีนี้ให้ทุกคนในห้องคิดช่วยกันทำใครจะเป็นตัวแทนออกมาก่อนคนแรก
ครูผมผม ผม
ใครออกมา
ผม
เด็กชายเฟิร์สแล้วก็โยนปากกาให้เพื่อนคนต่อไป ดำได้ทีนี้ครูจะเปลี่ยนโจทย์นะ เอาทำไมมันเขียนไม่ออกแล้ว
ลอกซัก ปังระเบิดเลย
จะตาย
เออเนาะ อย่าเดิน เออเนาะเสีย กูรู้ละเสียรู้ละเข้าใจละเมื่อกี้ครูฟังแหวนนั่นนั่นบอก แต่กูก็รู้นะว่ามันแม่นบอก
อันนี้ครูไม่ได้ดูในกระดาษเป็นโจทย์นะอันนี้จะให้ทำ อันนี้จะคิดขึ้นเองทีนี้ให้ตัวแทนที่คนที่ยังไม่ได้ทำออกมาทำอ่ะเด็กหญิงแก้ม
เมื่อวานแก้มทำแล้ว
ออกมายัง
เหลือเด็กหญิงมิ้วกับเด็กหญิงออนแล้วก็หญิงผู้
เอา
มึงก็ยังไม่ได้ออกเลยสิ
ออกแล้ว
ไหน
ว่าสีน้ำเงินนะ
เหลืออีผู้อีออน
ทำเลยค่ะทำได้กี่อันก็ทำไปเลย
บอยังที่ดู
ได้แต่ห้ามชนเส้น
แก้ม
สีอะไรสีชมพู เหลือสีอะไรคะเหลือสีเขียวกับสีดำ
คือว่าสีน้ำเงิน
กับสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแก้มสีน้ำเงิน
นี่ไง เหลือเขียวเขียวได้แล้วใช่ไหมคะอันนี้ถือว่าผ่านทีนี้เรามาสรุปใบงาน ทำเสร็จหรือยัง
แล้วค่ะ
มาดูเปิดสไลด์ต่อไปเดี๋ยวครูจะสรุปแนวคิดการแก้ปัญหา แนวคิดการแก้ปัญหามีทั้งหมดกี่อันคะเราจะทวนแล้วจะจบแล้วมีอยู่3อันแรกคืออะไรอ่ะช่วยกันตอบเร็วหนึ่งอะไร
แนวคิดการทำแบบระดับ
สอง
แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำ
สามค่ะ
แนวคิดการทำงานแบบ บมีเงื่อนไข
จะมีทั้งหมดอยู่3อันนี้จะเป็นการทำงานแบบลำดับก็คือเราต้องทำงานแบบลำดับทีละขั้นตอน อันนี้จะเป็นการทำงานแบบวนซ้ำก็คือตัวอย่างเช่นครูยกตัวอย่างไปว่ารับประทานอาหารอันนี้เป็นเงื่อนไขก็คือเราต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมา ทีนี้เอาใบงานมาส่งค่ะ
ค่ะ
เอาตัวแทนข้างหลังเอามาส่งคุณครูแล้ว ทีนี้คุณครูจะให้ใช้คอมแบบฟรีสไตล์ห้าม
4 5 6 7 8 9 10 11 12อย่างนี้
ไปจะหมดเวลาแล้วปิดคอมเลย
อีก1 นาที
ใช่1 นาทีจะหมดเวลาแล้วค่ะไป ปิดคอมเลื่อนเก้าอี้ให้เรียบร้อย
คุณหนูอีกขออีกสักตาได้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยมาเรียนคาบต่อไป
ไม่มีคาบต่อไปหรอกค่ะ มีแต่คาบเตรียมตาย
ไปตัวแทนหัวหน้าห้องบอกเร็ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลื่อนเก้าอี้ให้เรียบร้อย ตาตาจะลงไปเหมือนกัน
ไปแก้หัวด้วยฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนั้นที่เขาเป็นเพลงเลย
อุ๊ย
เขียนขึ้นมา นี่ทำมึงเรื่องปากกา
เสียบตา
ซักไปเลยเอาไปเอาไปมัน
จะสอบกีฬาเร็วที่เดี๋ยวมือถือ
ได้เวลาบอลไม่รู้มาดู ได้เวลาบอล